สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กิ๊กจะมาแนะนำมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษที่น้องๆสามารถเรียนจบในระยะเวลา หนึ่ง ปีด้วยงบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านบาท กับ University of Hull University of Hull ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่เป็นอันดับที่ สิบสี่ ของประเทศอังกฤษ Hull ถือเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพไม่สูงมากนัก และได้ขึ้นชื่อว่าเป็น most affordable city in the ยู เค ด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงคณะที่เด่นดังมาก ๆ ของ University of Hull ต้องยกให้สาขาวิชา Logistics and Supply Chain Management เพราะหลักสูตรนี้ได้รับการรับรองจากองค์กรวิชาชีพโลจิสติกส์ ซี ไอ แอล ที และ ซี ไอ พี เอส ด้วยนะคะ แอบกระซิบว่าอาจารย์ที่นี่เขามีconnection มากมายกับบริษัทในเมือง ซึ่งสามารถที่จะพาน้องๆเข้าไปดูงานหรือฝึกงานได้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ Hull ยังมีหลักสูตรที่น่าสนใจอีกหลายหลักสูตรเลยค่ะ ค่าเทอมของที่นี่เริ่มต้นเพียง ห้าแสน บาท ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีค่าเทอมไม่สูงมากนัก ถ้าเทียบกับคุณภาพของการศึกษาที่น้องๆจะได้รับ และนอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ สูงสุดถึง สองพัน ปอนด์ด้วยนะคะ หากน้องๆ คนไหนสนใจสมัครเรียนต่อกับ University of Hull สามารถติดต่อกับพี่ๆ One Education ได้เลยนะคะ